ฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ในหมู่มนุษย์นี่ จะยังเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทาง ที่จะค้นพบหนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกวัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทุกทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกนี้ขันเสนเพื่อกับตรัสรู้อยู่สวรรค์พุนติ ในจวมานสูตรอิติวุตกะคุตกนิกาย เวลาเทวดาจะตายแต่ละองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกัน ขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ขอให้พบลาภอันประเสริฐคือพระรัตนตรัย ขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ลาภอันนานๆคือเลื่อมใสในพระรัตนตรัยประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้าแล้วมาเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญแต่ไม่พบพระรัตนตรัย ไปสู่สุคติแต่ไม่พบลาภอันประเสริฐ สัตว์ในนรก ร้องแรกแหกกระเชออ้าปากขึ้นได้แต่ละคำร้องปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีสัตว์ในในนรกตนใดปรารถนาขึ้นสวรรค์ โสหังนูนะอิโตคันตวาโยนิงลัทธามนุสิงวะทัญญูศีลสัมปันโนกาหามิกุสลังพหุข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์พ้นจากนรกแล้วจะเป็นผู้รู้จักฟังดีๆ ในมีคำว่าวะทัญญู แปลว่าผู้รู้จักฟังจริงๆแล้วเบื้องหลังของเราในบางคนอาจจะมาจากนรก บางคนอาจจะมาจากสวรรค์บางคนก็อาจจากมนุษย์สู่มนุษย์โกลังโกละจากตระกูลสู่ตระกูล บางคนสอนง่ายๆเข้าใจง่ายๆนั้นแสดงว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้ปฏิบัติธรรมมา